ฉัน มีรูปร่างที่สวยงามสมส่วนและแข็งแรง กล้ามเนื้อของฉันแข็งแรงมาก ฉันมีซิกแพคที่สวยงามชัดเจนมาก ฉันรักการออกกำลังกาย ฉันชอบดื่มน้ำเปล่า ฉันรับแต่สารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ อย่างเพียงพอเข้าสู่ร่างกาย ฉันมีความสุข กับรูปร่างที่สวยงามของฉัน ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันมีพลัง ในการดูแลรูปร่างหน้าตาของฉัน ฉัน มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ฉันแข็งแรงและหุ่นดีมากๆ ฉันมีกล้ามเนื้อที่สวยงาม ผู้คนต่างชื่นชมรูปร่างของฉัน ฉันทำได้แล้ว ฉันทำได้แล้ว ฉันมีรูปร่างที่สวยงามแข็งแรง ฉันนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอ และเป็นการนอนหลับที่มีคุณภาพ ขอบคุณร่างกายของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันมีรูปร่างที่ดีสวยงามและสมส่วน ฉัน มีรูปร่างที่สวยงามสมส่วนและแข็งแรง กล้ามเนื้อของฉันแข็งแรงมาก ฉันมีซิกแพคที่สวยงามชัดเจนมาก ฉันรักการออกกำลังกาย ฉันชอบดื่มน้ำเปล่า ฉันรับแต่สารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ อย่างเพียงพอเข้าสู่ร่างกาย ฉันมีความสุข กับรูปร่างที่สวยงามของฉัน ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันมีพลัง ในการดูแลรูปร่างหน้าตาของฉัน ฉัน มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ฉันแข็งแรงและหุ่นดีมากๆ ฉันมีกล้ามเนื้อที่สวยงาม ผู้คนต่างชื่นชมรูปร่างของฉัน ฉันทำได้แล้ว ฉันทำได้แล้ว ฉันมีรูปร่างที่สวยงามแข็งแรง ฉันนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอ และเป็นการนอนหลับที่มีคุณภาพ ขอบคุณร่างกายของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันมีรูปร่างที่ดีสวยงามและสมส่วน ฉัน มีรูปร่างที่สวยงามสมส่วนและแข็งแรง กล้ามเนื้อของฉันแข็งแรงมาก ฉันมีซิกแพคที่สวยงามชัดเจนมาก ฉันรักการออกกำลังกาย ฉันชอบดื่มน้ำเปล่า ฉันรับแต่สารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ อย่างเพียงพอเข้าสู่ร่างกาย ฉันมีความสุข กับรูปร่างที่สวยงามของฉัน ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันมีพลัง ในการดูแลรูปร่างหน้าตาของฉัน ฉัน มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ฉันแข็งแรงและหุ่นดีมากๆ ฉันมีกล้ามเนื้อที่สวยงาม ผู้คนต่างชื่นชมรูปร่างของฉัน ฉันทำได้แล้ว ฉันทำได้แล้ว ฉันมีรูปร่างที่สวยงามแข็งแรง ฉันนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอ และเป็นการนอนหลับที่มีคุณภาพ ขอบคุณร่างกายของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันมีรูปร่างที่ดีสวยงามและสมส่วน ฉัน มีรูปร่างที่สวยงามสมส่วนและแข็งแรง กล้ามเนื้อของฉันแข็งแรงมาก ฉันมีซิกแพคที่สวยงามชัดเจนมาก ฉันรักการออกกำลังกาย ฉันชอบดื่มน้ำเปล่า ฉันรับแต่สารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ อย่างเพียงพอเข้าสู่ร่างกาย ฉันมีความสุข กับรูปร่างที่สวยงามของฉัน ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันมีพลัง ในการดูแลรูปร่างหน้าตาของฉัน ฉัน มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ฉันแข็งแรงและหุ่นดีมากๆ ฉันมีกล้ามเนื้อที่สวยงาม ผู้คนต่างชื่นชมรูปร่างของฉัน ฉันทำได้แล้ว ฉันทำได้แล้ว ฉันมีรูปร่างที่สวยงามแข็งแรง ฉันนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอ และเป็นการนอนหลับที่มีคุณภาพ ขอบคุณร่างกายของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันมีรูปร่างที่ดีสวยงามและสมส่วน ฉัน มีรูปร่างที่สวยงามสมส่วนและแข็งแรง กล้ามเนื้อของฉันแข็งแรงมาก ฉันมีซิกแพคที่สวยงามชัดเจนมาก ฉันรักการออกกำลังกาย ฉันชอบดื่มน้ำเปล่า ฉันรับแต่สารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ อย่างเพียงพอเข้าสู่ร่างกาย ฉันมีความสุข กับรูปร่างที่สวยงามของฉัน ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันมีพลัง ในการดูแลรูปร่างหน้าตาของฉัน ฉัน มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ฉันแข็งแรงและหุ่นดีมากๆ ฉันมีกล้ามเนื้อที่สวยงาม ผู้คนต่างชื่นชมรูปร่างของฉัน ฉันทำได้แล้ว ฉันทำได้แล้ว ฉันมีรูปร่างที่สวยงามแข็งแรง ฉันนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอ และเป็นการนอนหลับที่มีคุณภาพ ขอบคุณร่างกายของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันมีรูปร่างที่ดีสวยงามและสมส่วน ฉัน มีรูปร่างที่สวยงามสมส่วนและแข็งแรง กล้ามเนื้อของฉันแข็งแรงมาก ฉันมีซิกแพคที่สวยงามชัดเจนมาก ฉันรักการออกกำลังกาย ฉันชอบดื่มน้ำเปล่า ฉันรับแต่สารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ อย่างเพียงพอเข้าสู่ร่างกาย ฉันมีความสุข กับรูปร่างที่สวยงามของฉัน ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันมีพลัง ในการดูแลรูปร่างหน้าตาของฉัน ฉัน มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ฉันแข็งแรงและหุ่นดีมากๆ ฉันมีกล้ามเนื้อที่สวยงาม ผู้คนต่างชื่นชมรูปร่างของฉัน ฉันทำได้แล้ว ฉันทำได้แล้ว ฉันมีรูปร่างที่สวยงามแข็งแรง ฉันนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอ และเป็นการนอนหลับที่มีคุณภาพ ขอบคุณร่างกายของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันมีรูปร่างที่ดีสวยงามและสมส่วน ฉัน มีรูปร่างที่สวยงามสมส่วนและแข็งแรง กล้ามเนื้อของฉันแข็งแรงมาก ฉันมีซิกแพคที่สวยงามชัดเจนมาก ฉันรักการออกกำลังกาย ฉันชอบดื่มน้ำเปล่า ฉันรับแต่สารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ อย่างเพียงพอเข้าสู่ร่างกาย ฉันมีความสุข กับรูปร่างที่สวยงามของฉัน ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันมีพลัง ในการดูแลรูปร่างหน้าตาของฉัน ฉัน มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ฉันแข็งแรงและหุ่นดีมากๆ ฉันมีกล้ามเนื้อที่สวยงาม ผู้คนต่างชื่นชมรูปร่างของฉัน ฉันทำได้แล้ว ฉันทำได้แล้ว ฉันมีรูปร่างที่สวยงามแข็งแรง ฉันนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอ และเป็นการนอนหลับที่มีคุณภาพ ขอบคุณร่างกายของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันมีรูปร่างที่ดีสวยงามและสมส่วน ฉัน มีรูปร่างที่สวยงามสมส่วนและแข็งแรง กล้ามเนื้อของฉันแข็งแรงมาก ฉันมีซิกแพคที่สวยงามชัดเจนมาก ฉันรักการออกกำลังกาย ฉันชอบดื่มน้ำเปล่า ฉันรับแต่สารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ อย่างเพียงพอเข้าสู่ร่างกาย ฉันมีความสุข กับรูปร่างที่สวยงามของฉัน ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันมีพลัง ในการดูแลรูปร่างหน้าตาของฉัน ฉัน มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ฉันแข็งแรงและหุ่นดีมากๆ ฉันมีกล้ามเนื้อที่สวยงาม ผู้คนต่างชื่นชมรูปร่างของฉัน ฉันทำได้แล้ว ฉันทำได้แล้ว ฉันมีรูปร่างที่สวยงามแข็งแรง ฉันนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอ และเป็นการนอนหลับที่มีคุณภาพ ขอบคุณร่างกายของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันมีรูปร่างที่ดีสวยงามและสมส่วน ฉัน มีรูปร่างที่สวยงามสมส่วนและแข็งแรง กล้ามเนื้อของฉันแข็งแรงมาก ฉันมีซิกแพคที่สวยงามชัดเจนมาก ฉันรักการออกกำลังกาย ฉันชอบดื่มน้ำเปล่า ฉันรับแต่สารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ อย่างเพียงพอเข้าสู่ร่างกาย ฉันมีความสุข กับรูปร่างที่สวยงามของฉัน ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันมีพลัง ในการดูแลรูปร่างหน้าตาของฉัน ฉัน มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ฉันแข็งแรงและหุ่นดีมากๆ ฉันมีกล้ามเนื้อที่สวยงาม ผู้คนต่างชื่นชมรูปร่างของฉัน ฉันทำได้แล้ว ฉันทำได้แล้ว ฉันมีรูปร่างที่สวยงามแข็งแรง ฉันนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอ และเป็นการนอนหลับที่มีคุณภาพ ขอบคุณร่างกายของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันมีรูปร่างที่ดีสวยงามและสมส่วน ฉัน มีรูปร่างที่สวยงามสมส่วนและแข็งแรง กล้ามเนื้อของฉันแข็งแรงมาก ฉันมีซิกแพคที่สวยงามชัดเจนมาก ฉันรักการออกกำลังกาย ฉันชอบดื่มน้ำเปล่า ฉันรับแต่สารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ อย่างเพียงพอเข้าสู่ร่างกาย ฉันมีความสุข กับรูปร่างที่สวยงามของฉัน ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันมีพลัง ในการดูแลรูปร่างหน้าตาของฉัน ฉัน มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ฉันแข็งแรงและหุ่นดีมากๆ ฉันมีกล้ามเนื้อที่สวยงาม ผู้คนต่างชื่นชมรูปร่างของฉัน ฉันทำได้แล้ว ฉันทำได้แล้ว ฉันมีรูปร่างที่สวยงามแข็งแรง ฉันนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอ และเป็นการนอนหลับที่มีคุณภาพ ขอบคุณร่างกายของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันมีรูปร่างที่ดีสวยงามและสมส่วน ฉัน มีรูปร่างที่สวยงามสมส่วนและแข็งแรง กล้ามเนื้อของฉันแข็งแรงมาก ฉันมีซิกแพคที่สวยงามชัดเจนมาก ฉันรักการออกกำลังกาย ฉันชอบดื่มน้ำเปล่า ฉันรับแต่สารอาหารที่ดีและมีประโยชน์ อย่างเพียงพอเข้าสู่ร่างกาย ฉันมีความสุข กับรูปร่างที่สวยงามของฉัน ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันมีพลัง ในการดูแลรูปร่างหน้าตาของฉัน ฉัน มีสุขภาพที่ดี แข็งแรง ฉันแข็งแรงและหุ่นดีมากๆ ฉันมีกล้ามเนื้อที่สวยงาม ผู้คนต่างชื่นชมรูปร่างของฉัน ฉันทำได้แล้ว ฉันทำได้แล้ว ฉันมีรูปร่างที่สวยงามแข็งแรง ฉันนอนหลับพักผ่อนได้อย่างเพียงพอ และเป็นการนอนหลับที่มีคุณภาพ ขอบคุณร่างกายของฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันมีรูปร่างที่ดีสวยงามและสมส่วน